Vad ska mamma tittaคะ อ๋อ เฮ้ย Kom, kom, wow! Vänta. Åh, vad fin, eller hur? ห้องครัวของเรา วันนี้นะคะ ช่างจะมาทาสีค่ะ ทาสีนะคะ แล้วก็มาติดตั้งวอลเปเปอร์ค่ะ ครัวใหญ่มากค่ะทุกคน <laughs> เน้นแบบว่าใหญ่มากค่ะ แล้วก็ตรงห้องโถงตรงนี้เราก็ทำเช่นกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องแขวนเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้านะคะ ตรงบริเวณห้องน้ำด้วยค่ะ ย่า ลูกก็มาให้กำลังใจป๊าป๊าคนนี้ มาให้กำลังใจหรือว่ามากวนก็ไม่รู้นะเนี่ย ซอนยาแล้วน้องอยู่ไหนนะลูก ที่สวีเดนนะคะ ช่างเขาจะคิดชั่วโมงละ 500 โครนนะคะ ก็คูณไปสัก 3.3 ก็ 5 30 5 35 ก็ประมาณ 1,500 1,600 ค่ะ ต่อชั่วโมงต่อคนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เลยต้องมาทำเองค่ะทุกคน หน้าต่งหน้าต่างนี้คุณสามีก็ทำเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นระบบพื้นนะคะ คือแอนเปลี่ยนใหม่เป็นระบบพื้นทำความอุ่นใต้พื้นนะคะ ก็คือหน้าหนาวนี่ไม่ต้องกลัวหนาวค่ะ มันจะอุ่นตลอดเวลานะคะ ซึ่งก็จะประหยัดพื้นที่ถ้าเป็นแบบเป็นเครื่องฮีตเตอร์ มันจะต้องมาติดข้างฝาแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะไม่สวยค่ะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวแอนให้ดูแบบสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะฮีตเตอร์นะคะ ซึ่งพวกเราก็เอาออกไปค่ะ เพราะว่าเราอยากจะได้บ้านแบบสไตล์โมเดิร์นค่ะ บ้านนี้ก็เป็นบ้านของพ่อกับแม่ของสามีนะคะ แล้วก็แกก็ซื้อต่อจากพ่อจากแม่นะคะ อันนี้ก็อายุ 100 ปีได้มั้งคะ เพราะว่าตั้งแต่สมัยของสามีค่ะ รุ่นต่อรุ่นนะคะ
อ๋อ En låda, så nu är det en låda in i lådan.
อ๋อ Jättebra.
Hur vill du ha? Vi får se.
บางทีก็สงสารเขานะคะ เพราะว่าเขามีวันหยุดแค่วันเสาร์วันเดียวเนาะ แล้วเขาก็ต้องมานั่งทำครัวเอง จักแม่นยังอ่อนอัวกันอยู่พุ่นนะ พนักงานผู้ช่วย เออ คุณพ่อทูนหัว ของดิฉันค่ะทุกคน เมียบ่นไม่มีที่แขวนเสื้อผ้าค่ะ ทำบ้านใหม่นะคะ พ่อขับรถ2 ชั่วโมงไปอีเกียค่ะทุกคน เพื่อที่จะไปซื้ออันนี้ค่ะ ไป